สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมื้อนี้สิพาผัดหนูอีกแล้วจ้า ข้าวคั่วข้าวคั่ว มาข้าวคั่วสมรพาเพลินจ้าพี่น้อง มามามา มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าเตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วล่ะนี่ เครื่องสิผัดก็อยู่ในนี่แหละมาจ้า เฮามาเริ่มกันเลย มาลงมือเลยจ้า ใส่น้ำมันจักหน่อย เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงเข้าลงผัดเลย ผัดหนูจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ มามาข้าวคั่วน้ำสมรพาเพลินจ้ะ ง่ายๆสไตล์ข่อยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บเด้อแซ่บเด้อการันตีจ้ะ หอมแล้วมาใส่หนูกันเลยเฮา ผัดจ้ะผัดผัดให้มันสุก โอ้หอมบักพริกตัวนี้ มืดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดอยู่ในครัวจ้ะครัวมันแคบ นี่ละครัวสมรพาเพลินหน่อยๆแคบๆนี่ละจ้ะ มามามาแซ่บๆน้ำกัน เริ่มสุกแล้ว หม้อก็เริ่มแห้งจังหน่อยเดี๋ยวเราหยอดน้ำจังหน่อยจ้ะ มาปรุงเครื่องกันเลย ปรุงง่ายๆสไตล์ข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะแซ่บ ใส่ในสิ่งที่เจ้าของมักเด้อพี่น้อง จ้าผัด เอาบักเขือลงจ้ะ บักเขือลงเครื่องลง กระชาย พริกไทยใส่ลงไปน้ำกันเบิดเลยนี่ล่ะ ง่ายๆ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนจ้ะ มาเด้อมาเด้อเริ่มสุกแล้ว อยู่ในนี้ก็มีใบมะกรูดกับกะเพราจ้ะใส่ไปเลย ผัดผัดผัด โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้อง หอมหลายหอมหลาย ตักเข้ามาเด้อผู้ใดอยากกินนำกันตักเข้ามาจ้า ตักมาซ้ำใหญ่ๆเลยนี่ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ ผัดหนูจ้าผัดหนู ผัดหนูท้องขาว เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วผัดหนูท้องขาว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราปิดแก๊ส ตักใส่จานเลยจ้า ง่ายๆสไตล์ข่อยอีกแล้วพี่น้อง ครัวสมร พาเพลิน แซ่บนัวครัวข่อยจ้า ควันออกหุยๆ เป็นตาแซ่บป่ะจ้านี่ควันออกหุยๆ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ มามามากินผัดหนูนำกันจ้า